แล้ว เราจะพิจารณาคดีณบัดนี้เสมียนข้าพลังส่งการให้การของโจทก์มา ขอบใจมาก เราจะขออ่านคำให้การของโจทก์ก่อนดังนี้โจทก์มีชื่อว่าแสนราวีวันเกิดเหตุวันเพ็ญการเดือน2ตรงกับแรม15ค่ำวันนั้นตนมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยภายในงานกินเหล้า2 ขวดเบียร์2 ขวดแม่โขง2 ขวดเมาเข้าไปพกมีด2 เล่มปืน2 กระบอกระเบิด2 ลูก เดินทางระหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องห่างกัน7 กิโลวิ่งไปดูเห็น นายแผนกำลังทำร้ายนางขหลวงกาบโดยใช้มีดแทงนางขหลวงกาบมีดอิโต้แทงทีเดียวเข้า2 รู ศาลจะขอพิจารณาการให้การของโจทก์ก่อนดังนี้โจทก์ให้การทิ่มตำจำเลยจนเกินไปศาลจึงขอยกเอามาตราที่2รองไปที่3ตามไปที่4ตีไปที่5ปาไปที่6ยกเข้ามาตราที่7สั่งให้ทหารจับตัวแสนราวีไปประหารชีวิต จำเลยในแผนปล่อยกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
เฮ้ย
พยานในผงปล่อยกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ใครมีตังค์10 บาท20 บาทก็ให้มันไป
ทำไมอ่ะ
มันคงเหนื่อยมันอะไร เอาละ
พอเหรอ
หมดหน้าที่ของเราแล้วเราจะขอไปแล้ว
ไปแล้วพระเจ้าค่ะ
สั่งเสร็จ เสด็จสู
กลางปีกแล้ว
่ เข้าห้องใน
นี่แหละจังบะจังบะ
ทอดพระเนตรคลิปโป้ใหม่ ที่เอสส่งมา
เดี๋ยวนี้เป็นคนส่งแล้วเหรอ
เออ ไอ้นี่นึกจะร้องอะไรก็ร้อง กูก็รับใจบิ๊กมาอีกทีเนี่ย เอายังไง
คืนพระแสงพระเจ้าค่ะ
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วพระองค์ท่าน เล่นด้วยไหม
เอาแล้วแต่มึง
อ้าว
เล่นอะไร
อันนี้ เล่นไหม
ได้หมด
อันนี้ตั้งแชร์ เล่นไหม
เล่นมาดิ
ก็เอากี่มือล่ะ
อ้าว เอาไป
ทำอะไร
ส่งแชร์
อะไรอ่ะ
แชร์ล้ม
โอ้เก็บ
ที่ลงไปไหน
โอ้
อะไรอ่ะ
เปียแชร์
มันเตรียมของมาเลยอ่ะ
ล้มไปแล้ว โอ้ย กูถึงว่าเข้าแววเลยมา
แล้วมึงจะเอาไปไหน
เฮ้ย
เก็บแชร์
อ๋อ
ไอ้นี่ขวาสองอันเลยมึงไม่มีกับเขาบ้างไง
สองมือ ไม่เกิดแชร์ล้มแล้วไม่เล่นแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเจ้ามือหนีอีก
อ้าว
เข็ดอะ
ขอได้ชะพระองค์ท่านเป็นไงการแสดงของหม่อมฉันถึงจะไม่กระจ่างแจ้งแดงแก่นะแต่ก็ทำให้พระองค์ได้รู้ว่าคนที่กระทำความผิดกับคนที่ไม่ได้กระทำความผิดเวลาขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยมันแตกต่างกันนะคนที่ไม่ได้กระทำความผิดเวลาขึ้นลงขึ้นศาลจิตใจมันมั่นคงเราจะพูดจาชักจูงไปทางไหนมันก็ยืนกระต่ายขาเดียวนะพระเจ้าข้า
อืม ไอ้ที่มึงเล่ามาเนี่ยกูก็พอจะเห็นอะไรบางอย่างแต่แหมมันน่าเสียดายว่ะพยานมันมีแค่ปากเดียว
เอาคนเดียวก็ปากเดียวจะเอาสองปากสามปากมาจากไหนล่ะ
เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย เขาเป็นเจ้ามึงพูดเลยเขาว่า
นี่มึงกับใครวะ
อยู่นี่
อย่าใส่เอ็นลวก
พูดกับกู
ครับ
เอาละ เอาพญา
เจ้าค่ะ
รวมถึงมึงด้วย กูจะให้เวลามึง เพียงคืนเดียวเท่านั้นไปหาพยานมาเพิ่ม ถ้าหาพยานมาเพิ่มไม่ได้ มึง มึง มึงตาย
รับได้เก้า
คืนเดียวจะทันเหรอวะ ว่าตายหมู่ว่ะ <laughs> รีบหาให้เจอนะเว้ยก่อนที่อะไรมันจะสายไป
แล้วกลับจะตายไหมยัง
ไม่ต้องกลัวหรอก แผนตอนนี้ คนที่จะบอกความ